สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ Channel My Food and My Kitchen ขอเสนอเมนูต้มยำกุ้งแบบง่ายๆและรวดเร็วแถมยังอร่อยอีกด้วย ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ
เรามาเตรียมส่วนผสมกันนะคะ กุ้งสดผ่าหลังค่ะ แปดชิ้นนะคะ เห็ดแชมปิญองค่ะ น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาค่ะ น้ำตาล เกลือ น้ำมะนาว น้ำกะทินะคะ ครึ่งครึ่งถ้วยค่ะ น้ำซุป หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ต้นหอมผักชีซอย ใบมะกรูด หัวหอม พริกแห้งทอดนะคะ สองเม็ด พริกสด สามเม็ด ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้นะคะ แล้วก็ข่าค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรก ใส่น้ำซุปลงไปในหม้อค่ะ เปิดเตาด้วยนะคะ ปิดฝาค่ะ เราจะซอยตะไคร้นะคะ เห็นไหม
แล้วข่าเราก็จะซอยเป็นแว่นๆนะคะ หัวหอมผ่าสี่แล้วก็เอามีดตบๆค่ะ ใส่หอมแดงลงไปในหม้อค่ะ ตะไคร้ ข่าหั่นแว่น ตามด้วยน้ำพริกเผา เกลือ กุ้งสดค่ะ เห็ดค่ะ เราจะไม่ต้มกุ้งนานนะคะ เดี๋ยวกุ้งมันจะแข็งนะคะ เราจะต้มอย่างรวดเร็วเลยค่ะ กุ้งยิ่งต้มนานยิ่งแข็งนะคะ เราจะทำอย่างรวดเร็วเลยค่ะวันนี้ค่ะ ปิดฝาค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราจะมาปรุงรสกันนะคะ น้ำมะนาวสี่ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือตอนนี้เราใส่ไปทั้งหมดหนึ่งช้อนชาครึ่งแล้วนะคะ น้ำกะทิครึ่งถ้วยตวงค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มเค็มหรือว่าเพิ่มเปรี้ยวได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ต่อไปใบมะกรูดค่ะ ฉีกใบมะกรูดใส่เลยค่ะ โขลกพริกสดค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถใส่พริกเพิ่มได้นะคะ ใส่พริกสดลงไป พริกแห้งค่ะ สองเม็ด พริกแห้งจะเพิ่มความหอมขึ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถ ใส่พริกเพิ่มได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ ตามด้วยต้นหอมผักชีค่ะ เสร็จแล้วปิดฝายกลงค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ เพื่อนๆสามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดใส่พริกเพิ่มค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะนาวเพิ่มได้นะคะ อันนี้ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด ตอนนี้ต้มยำกุ้งของเราก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ